เอาถือชิมแบบเด็ก
เอาเลยชิมเลยครับมาคาเบียนจะชิมทุเรียนแล้วครับ เอาเลยครับ ชิมเลยครับ เร็วครับ เร็วครับ
เอาทามือดีกว่าทานิ้วดีกว่า
เร็วเร็วครับ
นิ้วไหนนะที่ดูดอ่ะ
กินทุเรียนเลยครับ เร็วครับ เร็วครับ มากิน แกอะป้ามดีกว่า เร็วเร็ว เร็วเร็ว
จะตอกเลย
มามีจับกับเบียนเร็ว
อร่อย กินทุเรียนก่อน อร่อย นั่ง
เอามือไป เดี๋ยวก็ละ
นั่ง ลองชิมหน่อยลองชิมหน่อยถือแป๊บนึงครับแบบดูในทีวีไงอ่ะลองชิมก่อน
เอาเลยเอาเลย
หอมหอมดมมันหอม อ่ะดมก่อน
เอาเร็วเร็ว
หลังนอนแล้ว
เอามือออกไปเอามือออกไป
ไม่อยากกินอ่ะ
อร่อยถือ
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยปะ
อร่อยไหม
ไม่อร่อย
หอมไหม หอมไหม หอมไหม